ครับสวัสดีครับ ก็พบอีกตามเคยครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของคนส่วนใหญ่วันอาทิตย์ก็วันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมไปตกปลากัน ก็หนาวมากเช้านี้หนาวมากครับ ก็หนาวแต่เมื่อคืนนะครับหนาวมากก็ เดี๋ยวเราไปชมกันว่า หมายจะสวยไหมและเราจะได้ปลาไหมครับเดี๋ยวเราไปชมครับครับก็กำลัง <coughs> เดินทาง กำลังเดินทางไปสู่หมายที่เราจะตกกัน ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับก็ประมาณจากบ้านผมก็สิบกิสิบกิโลได้ประมาณนั้นครับ
Okay.
ก็ ขับรถเรื่อยๆ หนาวครับ เอา รถเครื่องไปหนาว อากาศเช้าหนาวมากครับนี่ครับ
Okay.
ครับ ทางบ้านผมก็ค่อนข้างจะจะโหดหน่อย นี่ครับ มีลงมีขึ้นมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาครับบ้านผม นี่วันหยุด ของคนส่วนใหญ่ก็จะ เที่ยว พักผ่อน เหนื่อยจากการทำงานแล้วก็เขาจะพักผ่อนกันวันนี้คือ วันนี้เป็นวันสบายของเขาแล้ววันนี้มันหยุด พักผ่อนกันให้ชุ่มใจแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็สู้งานกันต่อไปครับ
Wow.
โอเคครับ เดี๋ยวเราชมกันเรื่อยๆ ครับตอนนี้ก็เตรียม เฟียงลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้ว ห้าคัน ก็เดี๋ยว มาดูกันว่ามันจะกินไหม แต่ว่าเขาเขาได้กันนะ เขาได้กัน หลายตัวแล้ว
Okay.
ผมเพิ่งเริ่มตก ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอชมกันว่าได้ไหม ครับตอนนี้ก็หิวแล้วครับท่านผู้ชม เอาข้าวมาก็ ไม่ได้เอาข้าวมาก็จะเอามาม่าต้ม แต่เราจะต้มด้วยน้ำเย็นครับ
Okay.
ก็วิธีนี้ก็เป็น วิธีที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆนะ
Okay.
สมัยอยู่อยู่โรงเรียนประจำครับ ตอนอยู่โรงเรียนประจำก็จะกินแบบนี้แหละ เนี่ย แต่เราเดี๋ยวจะทิ้งไว้สักพัก ให้มันอืดก่อนแล้วค่อยกิน นะครับ หลังจากที่เราได้ ใส่น้ำไว้ สุกแล้วครับ นี่
Wow.
ก็กินกันเลยเดี๋ยวหิว ลมแรงครับ อืม มาม่าแช่น้ำเย็นก็อร่อยเหมือนกันนั่นเนี่ย ก็ยังเงียบอยู่ ไม่กิน ลมแรงมากเลย แต่ว่าลมแรงก็ไม่ได้ ขนาดลมแรงเขายังได้กันเลยผมยังไม่ได้สักตัว น้องๆหนูๆดูห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เดี๋ยว ท้องมันจะขึ้น
Okay.
ตอนนี้มันก็เงียบ ตั้งแต่เช้าแล้วไม่กินเลยสักตัวครับท่านผู้ชม ลมแรงมากๆ นักตกปลาเขาจะ ถือว่าถ้าลมแรงปลามันจะไม่กิน แต่วันนี้ผมก็สู้เย็นๆแล้วครับ
Okay.
ก็ ฝั่งตรงข้ามผมเขาก็ วิดเอาวิดเอาครับ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงฟ้าแล้วครับ ก็ยังเงียบ เมื่อเช้าหนาว แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะร้อนแล้วอย่างดีผมทำร่มไว้นะ ก็พอดีไม่ทันได้มองครับ ไม่ทันได้มอง กินตอนไหนไม่รู้เลยตกใจวิดมา ไม่ได้เปิดกล้องไว้ก็ดูสิครับ ตัวแรกของวันนี้ก็ ก็เป็นปลาสวายน้อยนะผมว่า นี่ครับ สวายตัวน้อยตัวแรก ของยามบ่าย นี่ครับ ลมก็แรงแรงครับท่านผู้ชม ก็ผิดหวังจากการตกมา ก็เลยมีสำรองไว้ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า ครับ ก็ถึงแล้วเดี๋ยวเรามาชมกัน
Okay.
โอ้ครับ โอ้ครับ นี่ครับติดครับติดครับ นี่ หนึ่งตัว นี่ครับ สองตัว สามตัวโอ้พอดีไซส์พอดีกินเลยครับ ก็ผมได้เอาลำไซส์โง่ไว้ล่อมันลงมาก่อนครับท่านผู้ชม โอ้อ้วนมากครับ
Wow.
เดี๋ยวเราใส่สวกก่อน
Okay.
ก็ค่อนข้างจะสายยากนะครับ อีกมือถือกล้อง
Wow.
ถือว่าใช้ได้
Okay.
สามตัว โลฟาประมาณนั้น ดีไม่ดีสองโลด้วยสามตัวเนี้ย นี่ครับตัวที่สาม
Okay.
โอเคครับ ก็พอกินครับท่านผู้ชม นี่สายสวยด้วย ก็ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้ครับ กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปหน้า ต่อไปครับ สวัสดีครับ
Okay.